ชื่อโชติกาเมธากุลภัทรนนท์ค่ะ
โชติกามีปัญหาอะไร
อ่ามีปัญหา เรื่องปวดเมื่อยร่างกายแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับค่ะแล้วก็ปวดมดลูกอ่าเคยทำแท้งหนึ่งคนแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำแท้งค่ะ
ทำแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
มีส่วนร่วมในการทำแท้งอีกค่ะ
มีส่วนร่วม มีส่วนร่วมในการทำแท้งอีกหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นสองคน
ค่ะ
อ้าว ปัญหาคือสุขภาพไม่ดีมาก
ค่ะใช่การเงินการงานความรักค่ะ
ปวดหัวบ่อย
ค่ะ
ปวดหัวบ่อย
ใช่ค่ะปวดหัวบ่อยมากค่ะแล้วก็ไม่สบายบ่อยมากค่ะ
อ้าวความรักติดขัดการเงินติดขัด
ค่ะ
อ้าวท่านเทวดาเด็กสองคนยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย อยู่ตลอดเลยแหละ
เด็กยังอยู่กับเธอ ส่งผลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
อ้าวพร้อมที่จะแก้ไขหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมจะแก้ไขเลย
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
สามสิบวัน
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่แน่ใจค่ะแต่ฝันเป็นผู้หญิงค่ะ
ที่เท่าที่รู้เป็นผู้หญิง
ค่ะน่าจะเป็นผู้หญิง
ค่ะหลวงตา
อ่าหญิง หญิงหญิงหรือเปล่า
ค่ะ
สองหญิงอ่า สองหญิงไม่ทำอะไรเขาบ้าง
ทำค่ะ
ทำหมด
ค่ะ
อ่า <laughs> อ่ะเขาจะให้ไปเกิดแล้วแยกย้ายกันได้
ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อว่าลีกับนาลีค่ะ
วลีกับนารี
วรีกนาลี
ครับ
อาวรีกนาลีกินอะไรจ๊ะ
กินค่ะหลวงตา
เอาอะไร
กินข้าวผัดหมูค่ะ
ข้าวผัดหมู
ค่ะ ข้าวผัดปูก็ได้ชอบกินข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดหมูข้าวผัดปู
โอเคแล้วอะไรอีก
ก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว อ้าว คนละสองอย่าง
ค่ะ
ใช่ไหมข้าวผัดกับก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดหมูก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
น้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาค่ะ
เอาอะไร
เอาชุดนักเรียนนะคะหลวงตา
สองคนเลย
สองคน
นักเรียนหญิง
หญิงค่ะ
สองชุด
อ่าอยากสอบถามเพิ่มเติมค่ะ
อะไรนะ
อ่าอยากส
ครับสอบถามเพิ่มเติมครับ
พอ
สอบถามสอบถาม
สอบครับผม
เรื่องอะไร
อ่าไปถือศีลแปดที่วัดแล้วชอบ สวดมนต์แล้วนั่งร้องไห้ตลอดเลยค่ะ
ใครร้องไห้พอเห็นหรือเปล่า
เห็นค่ะ
ใคร
เขา
เขาร้องเอง
ร้องเอง
ด้วยเหตุผลอะไร
รู้สึกผิด
รู้สึกผิดหรือเปล่า
รู้สึกผิดค่ะ
เศร้าใจภายในตัวเองอ่าเธอไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่
อ่าก็ซึ้งบ้างหรือเปล่าเขารู้สึกผิด
ไม่
สมน้ำหน้า
ใช่ ทำไมหลวงตารู้อ่ะ
เพราะอะไร
ถ้าทำไมหล
ลวงตาถึงรู้ว่าหนูสมน้ำหน้า
อ่าเขาก็ยังมีปัญหาอยู่ไง
ใช่
เผื่อถ้าเผื่อว่าเขาไม่เจ็บไม่ปวดไม่จนไม่มีปัญหาก็แสดงว่าเห็นใจ
ค่ะ
อันนี้มองแล้วก็ไม่ได้เห็นใจ
ไม่เห็นใจเลยค่ะ
แต่ก็ไม่โกรธมาก
โกรธค่ะ
ยังโกรธอยู่
ค่ะ
ร้องก็ร้องไป
ใช่
น้ำตามาใช้ไม่ได้
ไม่
ในส่วน
อ่ะเขาสำนึกผิดจริงอ่ะ เห็นใจยัง
ยังค่ะ
อ่าเขามาแก้ให้แล้ว ยกโทษกันไปเลิกแล้วกันไป
ครึ่งครึ่งหนึ่งนะยังไม่หมดนะหลวงตา
ก็
เพราะว่าหนูยังไม่ได้ไปไหน
เขาก็ตั้งใจจะไปบวชตั้งหลายที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เห็นอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่อะหลวงตา
อ่าไว้ว่ามันยังไม่ยังไม่หาย หายแค้นใช่ไหม
ใช่
อ่าทำอยู่แต่ยังไม่หายแค้น
ค่ะ
คะแนนเห็นใจยังไม่มี
ยังค่ะ
ตามนี้ อ่าตอนนี้เขามาแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ
อ้าวกินแล้วเสื้อผ้ามีแล้วปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ไปต่อได้ไหมคะ
ได้
เต่าสองตัว กบสองตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วค่ะ
สองเต่าสองกบสิบไหล
ค่ะ
สังฆทานกี่ชุด
สองชุดค่ะ
สองชุดได้เปล่า
ได้ค่ะ
ได้พร้อมเลย
ค่ะ
อาจจะได้เลิกโกรธเลิกแค้นมาเมื่อไหร่
หลวงตาชุดนักเรียนต้องมีกระเป๋าด้วยนะ
อ่า
ชุดนักเรียนคือชุดชุดที่จะไปโรงเรียนทั้งหมด
ใช่ต้องครบชุดนะ
เออไม่ใช่ไปมือเปล่า
ใช่ค่ะ
ต้องมีกระเป๋า
มีกระเป๋าสมุดดินสอ
ต้องมีกระเป๋า
ดินสอสมุดหนังสือ
ค่ะ
อ้าว เมื่อไหร่
อ่าไม่เกินเดือนนี้ค่ะ
ไม่เกินเดือนนี้ค่ะ
เดือนหนึ่งนับจากนี้ไปสามสิบวัน
ไม่เกินเดือนนี้ครับ
อ๋อไม่เกินเดือนนี้เหรออ๋อก็แสดงว่าจริงใจเนี่ย
ยังตอบไม่ได้ค่ะ
อ่าก็จริงใจก็ถอนกำลังออกก่อนอย่าให้เจ็บอย่าให้ปวด
รอดูนะหลวงตา
อ่าเนี่ยเขาจริงใจแล้วเขาอุตส่าห์มาตามนี้
จ้ะ
โชคดีบ๊ายบาย
หลวงตา ขอหวีกับหนังยางรัดผมหน่อยนะคะ
อ่าไปโรงเรียนให้เรียบร้อยหน่อย
ค่ะเอาแป้งด้วยค่ะ
อ่าแป้งอ่า
หวี
แป้ง
ยางรัดผมโบ
แป้งทาหน้าตามนี้เด็ก
แป้งทาตัว
แป้งเด็กแป้งเด็ก
ได้
อ่าตามนี้ เรียบร้อย
ค่ะ
เห็นใจขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าดีขึ้นบ๊ายบาย
แต่ยังไม่ปล่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาตั้งใจปฏิบัติเดี๋ยวก็ดีขึ้นตามนี้
ค่ะ
บ๊ายบายไปได้
จ้าหลวงตาลาก่อนนะคะ
จ้าเด็กดี
หลวงตา ที่นี่เขามีคุณครูหรือเปล่าคะ
เขาเหรอหรือเธอ
หนูถามว่าที่นี่มีคุณครูหรือเปล่าคะ
ที่นี่มีคุณครูป่ะอะไรนะ
ใช่
ที่นี่มีคุณครูหรือเปล่าไง
คุณครู
ครับก็มีเด็กที่เขาจะไปเป็นครูเป็นอะไรกัน
อ๋อไม่เป็นไรฝึกได้เนี่ยครูนั่งอยู่นี่เยอะแยะเลย
นะคะ
จ้า
เพราะว่าหนูจะเป็นนักเรียนไง ก็เลยถามหลวงตาว่ามีคุณครูหรือเปล่า
อ๋อเธอจะเรียนก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปเรียนสวดมนต์ตามนี้
เรียนสวดมนต์
อ่านั่นแหละ
เรียนไว้ครับ
ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไปก่อน
ค่ะได้ค่ะ
ฝึก อ่าดีแล้ว
ค่ะ
บายบายไปได้
ค่ะหลวงตาลาก่อนนะคะ
จ้าโชคดี
ฟังจงกรม